สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลกิตตะเลขที่7ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดา ทวงทองเลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภรัตน์ กัญญาเลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งพกาแสงเลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐวรรณแฟงมูลเลขที่ 32 ค่ะ
ครับวิธีการดำเนินการนะครับ 1. จัดตั้งกลุ่มโครงงาน ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก 5 คน ได้มีการประชุมศึกษาหารือเกี่ยวกับการดำเนินงาน และการจัดทำโครงงาน โดยกลุ่มได้แบ่งหน้าที่สมาชิกออกไปศึกษาข้อมูลเอกสารและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ 2. ประชุมปรึกษาหารือกับครูที่ปรึกษา โดยงานและคณะครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ในการหารือ ของโครงงานคณิตศาสตร์ที่กลุ่มจะดำเนินการนะครับ 3. ประชุมปรึกษาหารือร่วมกันวิเคราะห์วางแผนและกำหนดแนวทางในการดำเนินงาน 4. ดำเนินการศึกษาความรู้และหลักการทางคณิตศาสตร์ 5. สรุปผลจากการดำเนินการ 6. ประชุมอภิปรายปัญหาต่างๆ และให้ข้อเสนอแนะครับ
ผลการดำเนินการผลการศึกษาโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องการเดินทางมาโรงเรียน จากการสำรวจการเดินทางมาโรงเรียนของโรงเรียนท่าวังผาวิทยาคม โดยมีผู้ตอบแบบสำรวจแต่ละคนสามารถเลือกการเดินทางมาโรงเรียนได้ผลสำรวจดังนี้ เนื่องจากมีผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมด 180 คนจะได้ว่า มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนจำนวน 111 คน คิดเป็น 62% มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกรถรับส่งนักเรียนมาโรงเรียนจำนวน 48 คน คิดเป็น 26.8% มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกการเดินเท้ามาโรงเรียนจำนวน 14 คน คิดเป็น 7.8% มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกการเดินทางมาโรงเรียนด้วยจำนวน 48 คน คิดเป็น 26.8% มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกการเดินเท้ามาโรงเรียนจำนวน 14 คน คิดเป็น 7.8% มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกการเดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีอื่นๆจำนวน 7 คน
สรุปผลการศึกษา จากผลการศึกษา การสำรวจการเดินทางมาโรงเรียน สามารถสรุปผลการสำรวจได้ดังนี้ 1. มีนักเรียนที่นำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนมีจำนวน 111 คน 2. มีนักเรียนที่ขึ้นรถรับส่งมาโรงเรียนมีจำนวน 48 คน 3. มีนักเรียนที่เดินทางทางเท้ามาโรงเรียนมีจำนวน 14 คน 4. มีนักเรียนที่มาโรงเรียนด้วยวิธีอื่นๆ มีจำนวน 7 คนค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณครูไผ่นะคะ และน้องๆทุกคนนะคะที่ช่วยกันตอบแบบสอบถามนะคะ และพวกเราจะนำการตอบแบบสอบถามนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ ขอบคุณค่ะ